พี่พูดง่ายอ่ะ
มันยากเกินไปพี่ก็ประชาชนนะพี่พี่อายุ
มันหยาบตรงไหนล่ะ
ไม่แล้วผมก็แค่ออกมาหาอะไรกินนะแล้วพี่ก็มาจับผมเงี้ย
เยอะกว่าผมนะพี่ ผมเป็นเด็กนะพี่ ผมออกมาหาอะไรกินพี่มาจับผมอย่างเงี้ยนะพี่
โอ้โหเด็กแว้นกันให้เต็มแล้วหมดพี่ไม่จับพี่ไม่ดึง
แล้วทีมึงด่าเหี้ยอะไร
อ่ะผมด่าใครผมคุยกับเพื่อนผมนะพี่ผมยังไม่ได้พูดกับพี่เลยนะพี่
เออ เนี่ยแล้วเด็กแว้นมาจอดกันเป็นแถบๆพี่ไม่จับพี่เดินมาดึงกุญแจรถผม
พี่ไม่ดึงมันพี่ดึงมาดึงผม
เออแล้วผมผิดอะไร
แล้วผมจะกลับบ้านไงเนี่ยพี่
ไม่รู้
อ้าว
อ่ะพี่ก็พูดง่ายไงผมกลับบ้านไงอ่ะ
เออ รถผมอยู่ของผมดีๆผมจอดอยู่ใช่ผมไปเซเว่นแบบเดียวออกมาเพื่อผมโดนดึงกุญแจ
เดินกลับเหรอพี่ อ่ะ
เออ
โอ้โหเด็กแว้นเป็นสิบแล้วพี่ไม่คิดจะไปตามจับแล้วพี่มาตามจับไอ้คนที่เขาออกมาหาแดกเฉยๆเนี่ย
ก็เอาไปเซเว่นมาไปบ้านพี่มากลับมาเติมมันจะกลับบ้านโอ้โหโดนจับ
เออถ่ายเออพี่เดี๋ยวผมยิ้มโชว์ด้วย
เออแล้วแต่พี่เลยครับพี่จะเอาไงก็เรื่องของพี่นะครับ กฎหมายไทยเป็นอย่างนี้ดีมั้งครับประเทศน้าอยู่มั้งครับประเทศอย่างนี้
โคตรไร้สาระเลยพี่
กฎหมายไทยนะครับดูไว้นะครับ นี่ครับดูไว้นะครับกฎหมายไทย จอดอยู่เซเว่นเฉยๆมาดึงกุญแจพวกแวนไม่จับ
เออมาจับคนออกมาซื้อของแดกโอ้โหสุดยอด
จับคนมาเซเว่น มาเติมน้ำมันกำลังจะกลับบ้านโดนจับ
เอาชื่ออะไรมาบอกเลย
ผมไม่ต้องรู้พี่ขี้เกียจบอกแล้ว
ผมบอกไปจะ10 รอบอะพี่ชื่อเนี่ย
เออผมบอกไปจะ10 รอบแล้วพูดตรง
ผมมาเซเว่นของผมดีๆผมโดนจับเออดีเหมือนกันนะพี่
เดี๋ยวนะพี่อธิบายฟังนะครับ พี่เป็นตำรวจนครชัยศรีนะครับ
อ่าครับ
ๆครับ
พี่ถามชื่อน้องน้องต้องบอกนะ
งั้นผมถามพี่ก่อนผมโดนเรื่องอะไร
ผมโดนเรื่องอะไรพี่อยู่ดีพี่มาดึงกุญแจผมเนี่ย
มีเอกสารให้เจ้าที่ตรวจสอบไหม
ผม
ปกติพี่ไม่ควรมาดึงกุญแจรถ
ส่งมาให้แล้วพี่ไม่ดูอ่ะ
ไม่ใช่
ผมนะพี่รถส่วนตัวนะพี่
เอกสารไม่ต้องอยู่กับรถ
ถ้าอยู่กับรถแล้วถ้าคนมาขโมยรถมันก็หายไปพร้อมรถดิพี่
คือรถส่วนตัวนี่พี่ไม่ควรมาดึงนะพี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร
น้องไม่บอกชื่อนะ
รถส่วนตัวผมพี่ไม่ควรมาดึงนะพี่
ไม่เป็นไร
น้องไม่บอกชื่อนะ
แต่ผมบอกชื่อพี่ไปเป็นสิบสิบรอบแล้ว
ก็พี่จำไม่ได้บอกมาใหม่สิ
อ่ะจดเดี๋ยวผมบอกมา
บอกไม่พี่
เดี๋ยวผมเขียนให้นะพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
พงศกรแสนคำพอพานงองู สระอา เอ้ยใช่ป่าวะ พอพานงองูสอสลา
อืม
กอไก่รอเรือสระแอ
แสนคำ
ใช่แสนคำมาสระแอสอเสือนอหนูคอควายสระอำ
อายุ
อายุปีนี้18ละ
อยู่บ้านเลขที่
49 หมู่ 2ซอยไม่มีตำบลแหลมบัว
ตำบล
อำเภอนครชัยศรีนั่นแหละ
โอเค
มีอะไรไหมพี่ให้ผมเซ็นอะไรไหม
เดี๋ยว เขียนก่อน
ออกมาเซเว่นโดนดึงกุญแจไปเฉยเลยงงเหมือนกันครับ
ฮอนด้าเวฟไอ
ดาวเว็บไอ เรียกเครื่องเปิดดูได้เลยพี่
อะไรก็ครบนะพี่ป้ายทะเบียนมีหมด มาจับรถ
มันจะรู้ว่า
ยอดกลับบ้านง่ายอะทีนี้
ขี่แม่งขี่เจอเด็กแว้นทุกวันแม่งเด็กแว้นไม่โดน
ขี่กลับมาจากบ้านพี่จับ เด็กแว้นไม่จับ
ลุกลุกลุก
เด็กแว้นไม่จับจับผม
มันจับอะไรผม
นี่เขาเรียกสีอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นดำเทา
ดำ 110นะ
ครับผม